สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องของ Monse da Fae แล้วนะคะ นะคะวันนี้มารีจะมาแนะนำสำหรับคนที่มีผมหยิกนะคะในการเซ็ตผมกับการดูแลผมสำหรับผมหยิกนะคะไม่ให้ชี้ฟูหรือว่าไม่ให้ฟูฟ่องนั่นเองนะคะทุกคนเกริ่นกันก่อนเลยนะคะว่าคนเราเนี่ยจะมีทรงผมพื้นฐานของผมเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็จะมีผมตรงนะคะบางคนก็จะมีผมหยิกบางคนก็จะมีผมหยักโศกก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับของมะลิเนี่ยก็จะเป็นผมหยิกแต่เป็นแบบลอนคลายๆนะคะไม่ถึงกับลอนเกลียวเป็นหางหมูหรือว่าอะไรมากนักนะคะมะลิก็จะมีวิธีการดูแลนะคะสำหรับคนผมหยิกเนี่ยการดูแลของมะลิเนี่ยจะแบ่งเป็นสอง part นะคะในระหว่างการสระแล้วก็หลังสระนะคะทุกคนถ้าเป็นคนเอเชียปกติทั่วไปเขาก็จะมีผมตรงซะส่วนใหญ่นะคะก็จะมีคนที่มีผมหยิกด้วยนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมะลิเองนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีคนที่เขาไปทำการดัดผมนะคะเพื่อจะให้ผมเนี่ยเป็นหยิกๆนะคะแล้วก็ไม่รู้วิธีการดูแลที่ถูกต้องคนที่มีลักษณะผมเป็นผมหยิกจะไม่ใช้แชมพูที่มีเคมีเป็นส่วนผสมเยอะนะคะคนที่มีรากฐานเป็นคนผมหยิกอยู่แล้วหรือว่าคนที่ดัดผมนั่นเองนะควรที่จะใช้แชมพูสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะเลยนะคะอย่างแรกเลยจะต้องเป็นเรื่องของแชมพูในการสระผมเราจะใช้แชมพูที่ไม่ค่อยมีส่วนผสมของเคมีนั่นเองนะคะก็จะไม่มีซัลเฟตจะไม่มีพาราเบนอะไรพวกนี้ผสมอยู่แล้วก็จะไม่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่นะคะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยที่มะลิใช้เลยก็จะเป็นของ Ogx อันนี้จะเป็นแค่ครีม conditioner นะคะสำหรับแชมพูเนี่ยมะลิจะใช้แตกต่างกันออกไปนะคะเพราะว่ามะลิเป็นโรคผิวหนังทางทางหนังศีรษะนะคะก็จะใช้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะขจัดรังแคจะไม่ใช้ตัวที่เป็นตัวนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่ไม่มีโรคผิวหนังหรือไม่มีรังแคบนหนังศีรษะสามารถใช้ตัวนี้นะคะตัวที่เป็น Ogx เป็นแชมพูได้นะคะสำหรับผมหยิกด้วยนะคะก็คือจะเป็น curl นะคะหรือจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์อื่นที่ไม่ใช่ของ Ogx ก็ได้นะคะแต่ก็ขอให้มันเป็นสำหรับผมหยิกนะคะแล้วก็อ่านดีๆนะคะเขาจะเขียนว่าไม่มีพาราเบนผสมอยู่แล้วก็ไม่มีซัลเฟตผสมอยู่นะคะสิ่งเหล่านี้การสระผมของมะลิเนี่ยมะลิก็จะไม่สระผมบ่อยนะคะ สามถึงสี่ วันก็จะสระหนึ่งครั้งนะคะในระหว่างที่เราไม่ได้สระเราก็จะใช้ dry shampoo ฉีดเอานะคะสำหรับคนผมหยิกเนี่ยไม่ควรอย่างยิ่งที่จะต้องสระผมทุกๆวันเพราะว่ามันเป็นการชะล้างน้ำมันที่ผมเราเนี่ยผลิตออกมานะคะออกไปหมดแล้วทำให้ผมของเราเนี่ยแห้งชี้ฟูนะคะสำหรับคนผมหยิกเราจะไม่หวีผมตอนผมแห้งเด็ดขาดนะคะทุกคนเพราะว่า ผมแห้งแล้วเราหวี ผมก็จะยิ่งขาดแล้วก็ยิ่งฟูมากยิ่งขึ้นนะคะเราจะหวีกันเฉพาะเราสระผมเราก็จะหวีไปกับหวีประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นหวีอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกๆคน ในขณะที่เราหวีเราก็ต้องหวีแบบเบาๆนะคะ อย่าไปหวีแรงแบบกระชากรุนแรงแบบนี้ไม่เอานะคะแล้วก็ค่อยๆทนุถนอมเขาหวีจากโคนถึงปลายหวีจากโคนถึงปลายก็คือแก้ปมการพันกันของเส้นผมนะคะทำให้ผมที่ตายแล้วหรือว่าผมที่ขาดหลุดร่วงแล้วมันยังติดค้างอยู่ในในผมของเราในช่อผมของเราเนี่ยหลุดออกมานะคะออกไม่ต้องตกใจนะคะสำหรับบางคนที่เวลาเราสระผมเนี่ยผมจะออกมาเยอะมากๆเลยคือไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่ามันขาดร่วงในแต่ละวันคนผมหยิกไม่สามารถที่จะหวีผมได้ตลอดเวลานะคะมันจะไม่เหมือนกับคนผมตรงเนาะเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยผมอะตกค้างอยู่ด้านในในช่อผมของเราเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเอออันไหนมันขาดมันหลุดร่วงอยู่ด้านในบ้างเราจะมาเห็นตอนที่เราสระผมนั่นเองนะคะดูหลังจากที่เราสระผมกันเสร็จเรียบร้อยนะคะมะลิเนี่ยจะเลือกใช้ผ้าขนหนูนะคะห่อผมห่อผมไว้นะคะจะไม่ถูแรงๆนะคะจะคือแค่ห่อไว้เฉยๆหลังจากที่เราซับผมเรียบร้อยแล้วนะคะมะลิก็จะแกะผมออกนะคะแล้วแต่จะไม่ถูแรงๆนะคะสำหรับอุปกรณ์สเปรย์ bottle นะคะก็จะเป็นตัวสเปรย์จะเป็นแบบไหนก็ได้จะเป็นแบบแบบนี้ก็ได้นะคะจะเป็นแบบสเปรย์ทั่วไปแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้สิ่งถัดไปแล้วตัวนี้ก็จะเป็น moisturizing curl นะคะตัวนี้เขาจะใช้จับลอนนั่นเองนะคะดูทุกคนก็จะใส่ในระหว่างที่ผมเปียกนะคะเราจะไม่ใส่ตอนที่ผมแห้งนะอันนี้ผมมะลินั่นเองนะคะมะลิเนี่ยไม่ได้ทำการยืดมานานแล้วเคยทำสีผมไปสีแดงแห้งมากเลยเพราะว่าให้เพื่อนทำให้นะคะเนี่ยปลายจะเห็นนะคะว่าตรงปลายก็จะมีแบบว่าแดงๆอยู่เราจะมาแบ่งผมนะคะเราจะมาแบ่งผมแบบนี้เราจะทำทีละทีละชั้นเนาะอันนี้ผมมะลิสระไปเมื่อวานนะคะปล่อยให้แห้งตามธรรมชาตินะมะลิจะไม่ใช้ความร้อนกับผมเลยช่วงนี้เมื่อกี้มีเจ้าตัวอ่า moisturizer แล้วเราก็จะต้องมีตัวล็อกนะคะก็จะจะเป็นตัว styling gel นะคะมะลิจะใช้ตัวนี้นะคะดูจากเนี่ยจะหมดแล้ว เหลือนิดเดียวอยากให้ดู <laughs> ก่อนหน้านี้มะลิจะใช้ตัวคัสตาร์ดอันนี้นะ พอลองใช้ไปแล้วมัน แรกๆมันดีแต่ว่าหลังๆมันจะทิ้งแบบเป็นเป็นขุยๆบนผมเราซึ่งมันไม่โอเคสำหรับมะลิมะลิไม่ชอบเลยมันเหมือนคนเป็นรังแคเยอะอะเนาะก็จะมีนี่ด้วยหวีแบบนี้นะคะสำหรับหวี จำไว้นะคะหวีอย่างเดียวเฉพาะตอนที่เราผมเปียกเท่านั้นเราจะไม่หวีตอนผมแห้งเด็ดขาดเพราะว่ามันจะทำให้เราผมขาดแล้วก็ชี้ฟูมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคสำหรับขั้นตอนการบำรุงผมเนี่ยเราแบ่งผมอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะมาใช้ตัวสเปรย์อันนี้นะคะฉีดไปบน เส้นผมของเราแบบนี้ นะคะฉีดให้ชุ่มให้เขาแบบว่าเปียกเลยนะคะทุกคน หลังจากฉีดเราก็สางนิดนึงสางอ่ะ สางกับแป้งอย่างนี้เขาก็จะแบบมีความเปียกหน่อยๆเราก็จะมาลงตัวนี้นะคะ จะมาลงให้ดูนะ ลงแบบนี้ ก็ลงไปที่ผมเราเลยนะคะ ทุกคนนี้ปึ๊บ แล้วเราก็หวีนะคะ ทุกคน หวีปึ๊บ หวีแบบนี้ อ่ะ แล้วก็จะมาทำข้างนี้กันต่อเลย เนี่ยให้ง่ายเนาะ นี่ก็คือวิธีการเซตผมของมะลิในแต่ละวันนะคะ ที่เป็นผมหยิก ช่วงนี้ตัวมะลิเองจะไม่ค่อยเอ่อทำผมตรงอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่าผมมันจะเสีย เนี่ยพอเราหวีเราใส่เขาแล้วเนี่ยผมเขาเนี่ยเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะเขาก็จะจับลอนเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ย เส้นมันก็จะเด้งดึงอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่มะลิชอบและก็อยากต้องการนะคะ เนี่ยเราก็จะมาทำชั้นต่อไปเลยดีกว่า มะลิเนี่ยเป็นคนผมหนามากนะทุกคน เป็นคนผมหยิกและหนามากๆ จะบอกให้ เนี่ยก็จะมีแบบผมร่วงบ้างในขณะที่เราแบบเซ็ตผมนะ ไม่ต้องตกใจไปมันเป็นปกติของเรานะคะ จับให้เขาแบบมีวอลลุ่มขึ้นมาเนาะ นี่แบบนี้ คือการที่เรามีผมหยิกเนี่ย ถ้าผมเรามีวอลลุ่ม จับลอนสวย เซตออกมาดีอย่างเงี้ย เวลาเราออกข้างนอกเงี้ย คนเห็นก็จะบอก อุ้ยผมสวยจังเลย นี่ก็คือ ที่เราจับลอนแล้วนะคะทุกคน อันนี้ที่เราจับลอนแล้ว เนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ค่ะให้ทุกคนดูเห็นไหม จากเมื่อกี้หัวฟูๆแบบ ลอนไม่สวยตอนนี้เขาก็จะมีแบบลอนคลื่นขึ้นมาแล้วเห็นปะเห็นปะเราชาวผมหยิกทุกอย่างเราจะต้องเป็นแบบเคมีน้อยที่สุดแล้วก็ผ่านความร้อนน้อยที่สุดเราจะไม่ผ่านความร้อนเลยด้วยซ้ำเวลาเราเป่าผมเราก็จะเป่าด้วยลมเย็นเท่านั้นนะคะใครอยากมี feel แบบมันไม่แข็งแข็งกระด้างอะไรเงี้ยเซ็ตผมเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้แบบนิ่มๆใส่นิดเดียวก็ได้นะคะทุกคน เห็นไหม นี่ ให้ดู มันก็จะเป็นลอนเป็นคลื่นแบบนี้นะทุกคน นี่ก็คือผมเปียกแล้วก็เสร็จแล้วนะคะโอเคต่อไปเราจะมาใช้ตัวนี้นะคะ Styling Gel นั่นเองนะคะตัวนี้มารีชอบอย่างนึงตรงที่เขาไม่ทิ้งแบบเป็นขุยแต่มารีจะใช้นิดเดียวนะ แค่นี้ แตะไปที่ฝ่ามือของเราลูบๆๆๆแล้วก็ขยำนะคะทุกคนเพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็น styling gel เขาก็จะแบบล็อก curl ของเราอะ ให้อยู่แบบตามที่เรา ขยำเอาไว้นะ เออถ้าเกิดว่าเราจะไม่ใส่ก็ได้แต่ว่า curl ของเรามันก็จะแบบแตกๆหน่อยมะลิก็ไม่ค่อยชอบนะชอบแบบนี้มากกว่าชอบแบบเจ้าตัว styling gel มาล็อกอีกทีหนึ่งมากกว่า หลังจากที่เราทำ ใส่ผลิตภัณฑ์ใส่ผมจับลอนต่างๆให้ล็อกอยู่ทรงแบบนี้แล้วนะคะบางคนอาจจะชอบผมแห้งนะคะมาริจะแนะนำว่าเป่าผมให้แห้งแค่แบบ ไม่ต้องมากไม่ถึงกับแห้งมากๆอ่ะคือก็คือเป่าให้ช่วงแบบโคนของเราแห้งก็พอนะคะเราจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะคะ ไดร์เป่าผมที่สามารถเปลี่ยนหัวได้แบบนี้นะ อันนี้สำคัญมาก ลอนของเราอยู่ทรงแล้วก็ไม่ชี้ฟูนั่นเองนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นไดร์เป่าผมควรจะต้องเลือกใช้เป็นแบบนี้นะสำหรับคนที่ขี้เกียจแบบมะลิเนี่ยมะลิก็ใช้แค่เสื้อยืดนะคะอย่างนี้ซับเอาก็พอคืออยากให้มันแห้งนิดนึงก็อ่ะขยำเลยค่ะขยำแบบนี้ กดนะคะแล้วก็คลาย ขยำแล้วก็คลาย ขยำแล้วก็คลายเขาก็จะแบบแน่นขึ้นแห้งนิดนึง และนี่นะคะก็คือหลังจากที่เราเซ็ตผมจนเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ผมก็จะเป็นลอนแบบนี้เนาะไม่ฟูเหมือนเมื่อกี้แล้วนะคะ นี่นะ อันนี้เนี่ยมารีชอบให้เขาแบบเป็นครันชี่หน่อยๆนะเพราะว่าเขาจะได้อยู่ทรงแบบนี้นานๆมารีไม่ชอบให้เป็นแบบว่าเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็ฟูเนาะชอบแบบนี้มากกว่านะคะทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ ติดตามนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Monster kill.